ครับตอนนี้เราก็กำลังติดตั้งหน้าจอ Chigee
โอเค เราเรียก Chigee แล้วกันนะ
Chigee Chigee ไอรุ่นไอ
<laughs> โอเค
โอ ห้า Lite
ใช่ตัว
ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปสุดของปัจจุบันเนาะอันนี้ตอนนี้คือเดือนหก
ครับ
สองพันสิบ สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ตัวนี้คือตัวท็อปสุดของของปัจจุบันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า ก็หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen
ครับ
ใช่ไหมมันเป็น
ก็
Apple CarPlay ในตัว
ครับ ดู จี พี เอส ในนี้ได้เลย โดยไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือ
ใช่ ใช่ ก็ที่สำคัญมันมีกล้องอัดวิดีโอหน้าหลังใช่ไหมมันแถมมาให้ในเซ็ต
ครับ เสร็จ
ครับ ก็
ใช่ครับ
หน้าตา
เป็นอย่างนี้
หน้าตาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าตัวในตัวจอเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
option เสริมใช่ไหมมีไอ้ ที พี เอ็ม เอส ไอ้ตัววัดลมยาง
ครับ
อ่าเอามาติดเสริมได้ติด option เสริมได้นะก็เดี๋ยวในกล่องเนี่ยในคู่มือมันก็จะมีบอกว่าเราซื้อ
ใช่
option อะไรเพิ่มได้ แต่ว่า
ครับ
ด้วยด้วยตัวจอปัจจุบันรุ่นนี้เนี่ยจอ touch screen size นี้เนี่ยมันจะให้กล้องมาสองตัว
ครับ
เนาะชุดสายทุกอย่างครบพร้อมติดตั้งนะฮะ
ครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย
อ่า ใช่ ก็หลายๆคนถามว่ามันมันลิงก์เข้ากับตัวรถยังไงเนาะ
ครับ
ไอตัวจอเนี้ยมันเป็น standalone unit อ่าต่อเข้ากับแบต
อืม ครับ
ดึงสัญญาณบางอันจากรถขึ้นมาเลยอ่าจริงๆคือมันเราจะบอกว่ามันเป็น
ครับ
standalone ที่ไม่ยุ่งกับตัวรถเลยก็ว่าได้
อืม ก็แค่มีไฟเลี้ยงใช้งานได้เลย
ใช่ใช่ เพราะว่าตัวเนี้ยหลักๆคือเราเหมือนเอาไฟมาเลี้ยงแล้วก็เชื่อมบลูทูธต่อ CarPlay
ครับ
อ่าฟังก์ชันหลักๆที่ที่น่าจะได้ใช้มากที่สุดก็น่าจะเป็น Apple CarPlay
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าเพราะว่า
มีประโยชน์มาก
ใช่ในรถตระกูล Softail Dyna Sportster ที่ไม่มีจออย่างเงี้ยเวลาเราเดินทางอ่ะมันค่อนข้างลำบากแล้วโทรศัพท์เอามาติดอย่างเนี้ย Quad Lock ก็จริงเนาะแต่ว่ามันก็สุดท้ายแล้วคือมันร้อน
ครับ
ใช่ไหมมันร้อนอ่าเราต้องมาคอยเสียบสายชาร์จอ่าจอตัวเนี้ยก็มีไฟเลี้ยงตลอด
ใช่ ครับ
on สวิตช์ปุ๊บจอก็จะติด
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังติดตั้งเนาะชุดสายต่างๆ ก็เดินให้มันมีให้ครบในเซ็ตในกล่องเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอเราเดินสายเสร็จ ก็เดี๋ยวเราจะมากดให้ดู
จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง
นะฮะ อ่าใช่ว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างเนาะ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนาะสำหรับตัว Chigee ไอ โอ ห้า วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เบื้องต้น โอเคครับ มาดูกันเลย นี่ครับ พอเรา on หน้าจอก็จะทำงาน เริ่มทำงาน
อ่าก็จะติดตัวจอก็จะเปิดมาพร้อมกับตัวรถนะครับ แล้วก็อ่าหน้าต่างแรกที่โชว์ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่างของตัวจอเลย ก็จะมีบอกความเร็วบอกอ่าทิศนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของลมยางตรงนี้เนาะตัวนี้ต้องซื้อตัว
อืม
หัวลมยางที่เป็นเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับ ถึงจะโชว์ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีบอกเวลา บอกสัญญาณตัวนี้เป็น จี พี เอส นะครับ แล้วก็ไฟสีแดงๆกระพริบอยู่
ครับ
แสดงว่าตัว กล้องเนี่ยมีการบันทึกภาพอยู่
อืม
นะครับ เป็นวิดีโอเนาะ แล้วก็ด้านล่างปุ่มสีแดงถ้า จะเป็นเซ็นเซอร์ของแสงนะครับ
ครับ
ก็ถ้ามืดจอก็จะมืดลงอย่างเงี้ยนะครับถ้าอ่าใช่ถ้ามีแสงก็จะจอก็จะสว่างขึ้นนะครับ
อ๋อเป็นโหมดกลางวันกลางคืน อ้าว
ด้านล่างจะมีเมนูด้านล่างนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวแนะนำเป็นในส่วนของบันทึกวิดีโอก่อนแล้วกันนะถ้าเราคลิกเข้าไป
ครับ
นะครับ ก็จะแสดงเป็นภาพ
ครับ จากกล้องหน้ารถ
การบันทึกตอนตอนตอนนี้เลยปัจจุบันเลยนะครับ อย่างนี้ตอนนี้ด้านหน้าก็จะจอใหญ่นะจะเป็นภาพด้านหน้าจอเล็กจะเป็นด้านหลังเราก็
ครับ อืม ก็เห็นหน้าหลังพร้อมกัน
ใช่เราก็สามารถเลือกดูได้จะดูแต่
อืม
อาจจะดูเป็นหลังใหญ่หน้าเล็ก
ครับ
หรือว่าจะดูแค่หน้าหรือหลังก็ได้นะครับสามารถกดตรงนี้ได้
อืม
ตรงนี้ก็จะมีปุ่มบันทึกนะครับ
ครับ
นี้ก็เป็นโฟลเดอร์ หรือว่าตรงนี้เป็นถ่ายภาพนิ่ง นะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นตัวล็อก lock screen ไม่ขยับไปไหน แล้วก็เป็นตั้งค่าในส่วนของกล้องนะครับ
อ๋อครับ คือตัวนี้สามารถบันทึกลง Memory Card ได้เลย
ได้ครับ แล้วก็ ต่อไปเป็น ในส่วนของหน้าต่างเกี่ยวกับ ค่าวัดต่างๆนะครับก็มีความเร็ว
ครับ
มีลมยาง มี แรงดันแบตเตอรี่นะครับส่วน
อืม
ตัวพวก Engine Temp หรือ Throttle เนี่ยต้องเป็นซื้อในส่วนของ โอ บี ดี
ครับ
เพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าตอนนี้สำหรับ
เป็น option เสริม
Harley ยังยังไม่ได้ผลิตมา
อืมอันนี้ก็คือวัดค่าเป็นความเร็ว จี พี เอส เลย
ใช่ครับ จาก จี พี เอส ของตัวตัวจอเนาะ
ครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า setting จอต่างๆนะครับ
ครับ
โอเค ต่อไป ฟังก์ชันไฮไลท์ของตัวจอนอกจากบันทึกวิดีโอแล้วก็จะมีในส่วนของ CarPlay เนาะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ
Apple CarPlay หรือ Android Auto
อืม
นะครับก็
ก็เชื่อมต่อได้หมดเลย
เชื่อมต่อใช่ครับเหมือนเราใช้สำหรับรถทั่วไปก็ขั้นแรกก็ เชื่อมต่อบลูทูธครับกับตัวรถกับตัวจอก่อนเนาะ
ครับ
หรือว่าสำหรับบางคันอย่างคันนี้รถ ทีที่มีชุดลำโพงมาด้วย ก็ให้เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับลำโพง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เชื่อมต่อ
ครับ
โทรศัพท์กับ อีกอันก็เชื่อมต่อ ระหว่างโทรศัพท์กับตัวจอนะครับมีสองอย่างก็คือโทรศัพท์จอโทรศัพท์กับลำโพง
ครับ อืม
หรือถ้าจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่น บลูทูธที่หมวกกันน็อกเราก็เชื่อมผ่านโทรศัพท์โทรศัพท์จะเป็นสื่อกลางนะครับ
ครับ อืม
อ่า สัญญาณตัวนี้เราเชื่อม
ก็เชื่อมได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก
ใช่ครับก็เหมือนขั้นแรกเราก็เชื่อมบลูทูธเนาะแล้วก็ตัวจอจะมีกับโทรศัพท์ก็จะมีให้ยืนยัน
ครับ
อ่า confirm ว่าจะเชื่อมบลูทูธเอ้ยเชื่อมเป็น CarPlay นะครับลองลอง
ครับ
โอเค ตัวจอจะเปลี่ยนเป็น
อ่า
CarPlay แล้วนะครับ
นี่คือเชื่อมต่อละ
เราก็ ใช่ครับ เชื่อมต่อครับเราก็สามารถดูทั้งเป็น map นะครับ
อืม
มีส่วนของ map แล้วก็มีแอปที่
อ๋อก็มีทั้ง Google Map แล้วก็เป็น Map แยก
เป็น map ของอ่าในส่วนของ iOS ก็จะเป็น map แยกนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อัปเกรดมาแล้ว
อืม
ก็แล้วแต่สะดวกใช้ตัวแอปนี้จะขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันว่าจะรองรับอ่า
ครับ
Apple CarPlay หรือ Android Auto ไหมนะครับอ่าแล้วก็จะมีหน้านี้เรียกว่า
ครับ
multi ก็จะโชว์ทั้ง จี พี เอส โชว์ทั้งอ่าเพลง
ครับ
หรือว่าเวลานะฮะ
ครับ
บอกทีบอกแบตเตอรี่นะครับ
อืม
คร่าวๆนะโอ้
ก็จบในตัวเดียวเลย
ใช่ครับ ครับ ก็จะมีปุ่ม shortcut นะครับ ว่าจะเป็นปุ่ม home นะครับ
ครับ
ด้านบนเนี้ยถ้าเรากดไปแล้ว ก็จะกลับมาเป็นหน้าหลักของตัวจอ Chigee นะครับ
อืม
อีกอันนึงจะเป็นรูปจอ สอง อันก็จะสลับระหว่างในส่วนของ CarPlay กับจอที่เป็น มาตรวัดความเร็วของตัวรถเนี่ยครับ จะเป็นรูปจอ
อืมครับ
สอง อันนะครับ ต่อไปอีกอันนึงจะเป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นในหน้าของอ่าหน้าที่แสดงภาพที่บันทึกนะครับอ่าอีกอันจะเป็นรูปกุญแจล็อกก็จะเป็นเหมือนโทรศัพท์ครับ
กลับมากล้องหน้า
ก็จะเป็นปิดหน้าจอให้เป็นสีดำอย่างเงี้ยครับ